อาจารย์ อาจารย์รไทยครับ วันนี้มาทำอะไรครับอาจารย์
มาดูเขาขึ้นตู้
<laughs> ครับ ตู้อะไรครับ
ไอ้ทุเรียนนะคะ ที่จะไปจีน
อ่า อืม
ทางคุนหมิงรถไฟไทยลาวเอ้ยไทยแล้วก็ไปลาวจากลาวก็ไปจีน ที่เวียงจันทน์ใต้ไปที่คุนหมิงเลยอะนะคะ
ครับ
ค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวรถไฟจะออกประมาณ บ่ายโมง 45นะคะค่ะ
วันนี้มีทั้งหมดกี่ตู้ครับอาจารย์
23 ตู้แล้วก็มีตู้อะไรอีก2ตู้จำไม่ได้ค่ะ
23 ตู้
แต่ว่า
อ๋อ
เดี๋ยวอีก 2-3 วันก็จะเต็ม 35 ตู้ทุกวันนะคะ
ทุกวันเลย
ค่ะ
ครับผม แล้วอันนี้คือที่เห็นเนี่ย ตู้แรกเลยนะฮะยกขึ้นมานะครับเพื่อนๆครับ
ค่ะ โน่นอีก
ทุเรียน
โน่นมารออยู่ละ
อ๋อ นี่มารออีกหลายคันรถเลย
มารอ
มารอขึ้นนะครับ
ทยอยจริงๆมาถึงแหลมฉบังที่หมดละแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ทยอยเข้ามาที่ท่า
อ๋อ ทยอยเข้ามาที่ท่าเรือแหลมฉบัง นี่ครับ
ที่รางรถไฟอ่ะนะฮะที่แคร่รถไฟยกขึ้น
บริษัทที่ขนส่งนี้ผมดูข้างรถชื่อว่า
สปีดค่ะ
สปีดอินเตอร์
สปีดอินเตอร์ก็คือบริษัทไทยฮงอะฮะ
ซานสปอร์ต ครับผม
ไทยฮงเก่าที่ค้าผลไม้เขาค้ามาตั้งแต่ ผลไม้ไทยเนี่ยส่งไปฮ่องกง
ครับผม
ส่งไปจีนนี่ตั้งแต่ปี 32น่ะนะคะแต่ตอนห้ลังก็เปลี่ยนมาเป็นมาทำโลจิสติก
โอ
เพราะว่าต่างคนก็ต่างได้ประสบการณ์จากการค้าผลไม้บ้างแล้วก็
อืม
เลยเปลี่ยนแต่ว่าบริษัทเก่าก็ยังพอมีอยู่นะฮะ
อืม ครับ
แตกสาขามาทำด้านโลจิสติก
ครับ การขนส่งโดยรถไฟปกติเราส่งรถยนต์ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่
อาจารย์ในฐานะที่เป็นผู้ที่ติดตามเรื่องของโลจิสติกขนส่งทุเรียนเนี่ย
ค่ะข้าวก่อน
อาจารย์มองยังไงบ้างเรื่องของการขนส่งรถไฟ
โอ้สุดยอดเลยค่ะ
ครับ
ข้าวก่อนเนี่ยขนไป25ตู้เหมือนกันแต่ว่าใช้หัวลากขนไปจาก จันทบุรีอ่ะนะฮะ
ครับ
ไปจนถึงลาวมันต้องเปลี่ยนหลายครั้งต้องไปที่หนองคายทำพิธีการส่งออกแล้วก็ข้ามไปที่เวียงจันทร์แล้วก็ยกขึ้นตู้ที่โน่น แล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นตู้รถไฟที่ลาวแต่ว่าตอนนี้ จากแหลมฉบังเลยค่ะ
อืม
จากแหลมฉบังไป ลากไปจนถึงเวียงจันทน์ใต้เลย
โอ
จะถึง้ พรุ่งนี้ประมาณ 7 โมง
ส่งถึงเวียงจันทร์พรุ่งนี้ประมาณ7 โมง
เนี่ยเป็นการเชื่อมต่อ
ครับ
ระหว่างรถไฟไทยกับรถไฟลาว
พอไปถึงเวียงจันทร์นี่เราต้องยกลงอะไรไหมหรือว่าลากไปเลย
ยกขึ้นแคร่ของรถไฟลาวจีน
อ๋อย้าย
นะฮะแล้วก็ลากไปจนถึงคุนหมิง
เรียกว่าย้ายรถย้ายของไปขึ้นรถอีกคันหนึ่ง
ค่ะ เพราะฉะนั้นมันเชื่อมได้
เชื่อมได้
บริษัทนี้เขา ทดลองส่งออกไปปีหนึ่ง
อืม
ตั้งแต่ทางไฮบริดตั้งแต่ทางรถยนต์
ครับ ครับ
ไปรถไฟ
อืม
จากรถ แล้วก็รถไฟทีละตู้สองตู้เนี่ยนะฮะคราวก่อนก็มาแต่คราวนี้เต็มรูปแบบเพราะว่าของมันเยอะแล้วแล้วก็เขาก็มีตู้เพิ่มขึ้น
อืม ครับ
ว่าอย่างนั้นน่ะ
แสดงว่าบริษัทเขามีการเตรียมการเตรียมพร้อมอย่างดีเลยนะเขามองเห็น
โอ้หลายปีค่ะ เขาไปสร้างตู้มาหลายปี
ครับ
2-3 ปีที่ผ่านมาแล้วก็มีตู้มาไว้ก่อนชาวบ้านเขาอะค่ะ
อืม ครับ ครับ
ปีที่แล้วเป็นปีที่เริ่มส่งออกโดยรถไฟลาวจีน
อ่า
แต่ตอนนี้จะมีการส่งออกทางไทยลาวจีน จากแหลมฉบังอะนะคะ
อืมอาจารย์มองว่าไอ้เรื่องของการขนส่งรถไฟแบบนี้มันจะเป็นประโยชน์ โดยเฉพาะ
อย่างมาก
พี่น้องเกษตรกรเรามองไปจนสุดๆเลยต้นน้ำเลย
แน่นอน ใช่
ยังไงบ้างเป็นประโยชน์ยังไงบ้าง
ของมันจะถึงเร็วกว่า
อ่าครับ
ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องโควิดปีที่แล้วเขามีปัญหาโควิดมันไปไม่ได้นะไปได้บ้างไม่เยอะแต่ปีนี้
ครับ
ของจะถึงเร็ว
อืมครับ
ค่ะ เร็วขึ้นเพราะฉะนั้นเขาก็สามารถที่จะบริโภคสินค้าได้
เร็วขึ้น อืม
เร็วขึ้นเลยนะคะ
อืม
ทีนี้อาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการตัดว่ากี่วันตัดอะไรแบบนี้อาจจะต้องปรับกันใหม่
อ๋อหมายก็ว่าตัดไอ้แก่ที่สุด
ใช
เพราะว่าขนส่งจะไวแล้วต่อไป
่ ใช่ถ้ามันไม่มีอุปสรรคอะไรอะไร
โอ้อย่างนั้นทุเรียนไทย
แต่อุปสรรคมีแน่เพราะว่าอย่างปีที่แล้วเนี่ยอย่างที่ผอ.ชลธีช่วยกันแก้ไขปัญหาให้เขาเพราะโควิดเนี่ย
ครับ อ่า ครับ
เราก็ช่วยกันแก้ไขให้เขาอะนะฮะ
อืม
อุปสรรคมีแน่เพราะว่าเป็นเรื่องใหม่ อันนี้ภาครัฐกับเอกชนจะต้องคุยกันนะ
อืม แล้วในฐานะอาจารย์เองติดตามมาอย่างต่อเนื่องยาวนานเนี่ยตอนนี้ก็ถือว่าเป็นผู้อาวุโสแล้วอาจารย์ทำหน้าที่ตรงนี้เพื่อเหตุผลกลใดครับ
คือคนเกษียณน่ะมันไม่มีงานทำแล้วก็เราก็ไปอยู่กันที่สมาคมพืชสวน
<laughs> ครับ
วันนี้จริงๆนายกมาด้วยแต่ว่าพอดีลูกป่วย
เออได้ข่าวลูกไป
เราก็ใช้ความรู้ตัวเดียนกับพี่พวงปากาซึ่งเป็นเจ้านายเก่าเนี่ยนะ
อ่าครับ
ก็ใช้ความรู้เรื่องนำเข้าส่งออกมาช่วยเกษตรกรช่วยในการให้ผลักดันให้การส่งออกให้เร็วที่สุด
อืม อืม ให้ดีสุด
แล้วเมื่อกี้ โทษนะตอนนี้คอมันไม่ดี
อ่า
มันเป็นหวัด
<laughs> เจ็บคอ เจ็บคอยังมานะยังมีความพยายาม
เมื่อกี้ ก็ยังมา แล้วก็มีท่านทูต
เออ
พาณิชย์
ครับ
ที่ว่าแต่ก่อนท่านเราเคยทำงานด้วยกัน
มาด้วยกันกับเราวันนี้
มาด้วยกันมาดูเรื่องว่าเขามีปัญหาอุปสรรคอะไรไหมบางทีเราอาจจะช่วยเขาแก้ไขได้เพราะว่าในฐานะที่ว่าเราอาวุโส
อ่า โอ้ มีประสบการณ์อาวุโส
แต่ว่าไม่มีค่าจ้างค่าเจิ้งอะไรนะ
ไม่มีเงินเดือนจะไม่มาเนี่ย
ไม่มีเลย
ไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลย
ได้เที่ยว
มาด้วยหัวใจ
ใช่แล้วก็ด้วยความเป็นสื่อเกษตร
อ่า
แต่ก่อนเคยอยู่เคหะเกษตร
อาจารย์เปรม
กับพี่เปรมเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็สามารถเราก็เอาความรู้พวกนี้มาบอกกล่าวมีอีกหลายเรื่องนะคะ
มันเหมือนมีจิตวิญญาณอ๋อ หลายเรื่องไอโอ
แล้วก็สนุกฮะเพราะว่า
ทำประโยชน์เพื่อภาคการเกษตรโดยตรงเลย
คือมันสนุกนะฮะแล้วก็เราก็ยังพอมีแรงอยู่
สนุก โอ้โห ครับ
เราก็เลยเหมือนกับได้เที่ยวด้วย
<laughs>
คืนนี้ก็จะตามไปที่ลาวนะฮะ
ครับ ตามไปที่ลาว
ค่ะ
ไปที่เวียงจันทน์ไปดักหน้ารถไฟ
ใช่
เพื่อไปดูว่าทุเรียน
รถไฟจะถึง7 โมง
สบายดีไหมทุเรียนที่ส่งไปจากแหลมฉบัง
ใช่ ใช่เราก็จะถึงกัน4-5 ทุ่มแล้วก็พรุ่งนี้เราก็จะ ดูทำการถ่ายทอดให้ดูนะคะ
ครับถ่ายทอดไลฟ์สดติดตามได้อาจารย์ตรงไหนบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ตาอรทัย เอื้อตระกูลค่ะ Facebook กันนะฮะโดยมากก็ถ้าเป็นผู้ที่อยู่ในวงการทุเรียนก็จะพอรู้แต่เนื่องจากว่า
ครับ
Facebook โดนปิดกั้นไป 90% นะฮะเรียนเหลือแค่
<laughs> โอเค
10% ก็พยายามดูกันหน่อยก็แล้วกันหาให้เจอนะคะ
ได้ โอเคครับ ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ค่ะค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับซึ่งเมื่อกี้ก็ได้ยินอาจารย์อรทัยพูดบอกว่าการขนส่งทางรถไฟเนี่ยรวดเร็วกว่ารถยนต์นะครับ สิ่งที่จะดีตามมาก็คือว่าต่อไปเราต้องตัดทุเรียนที่แก่จริงๆครับ เรียกว่าตัดวันนี้อีก 2-3 วันพี่น้องชาวจีนได้กินได้ปอกทุเรียนแก่อร่อยที่สุดจากประเทศไทยเลยครับนี่คือข้อดีที่จะเกิดขึ้นจากการขนส่งทางขบวนรถไฟครับ นี่ครับพี่น้องขอบคุณและสวัสดีครับ